อืม แหมเมื่อกี้กดผิดไป เดี๋ยวเอาไปลงอีกช่องหนึ่งก็ได้ สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตยอดมะยมอ่อนๆที่เราตัดกิ่งปักชำนะ โตดีเหมือนกัน ส่วนนี้เป็นกิ่งมะยม ที่เราตัดปักชำ ติดทั้งหมดกี่กิ่ง เจ็ดกิ่งเลยเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ติดดี มีน้องแมวดีมาอยู่ตรงนี้ด้วยฝากเลี้ยง <laughs> เมเปิลชบาชบาเมเปิลนะจ๊ะ น้องแมวดีของพี่จะอยู่พี่ตลอดไป นี่เดี๋ยวก่อน เราจะบอกว่าเราทำคลิปแล้วแหละ แต่ทีนี้เพื่อนใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้ นี่นะ ยอด จริงๆต้องใช้น้ำตัด ยอดอ่อนๆอะไรแบบเนี้ย เอามา ริดใบออก แล้วก็ แพรบหนึ่ง นี่ เห็นไหม เด็ดยอดมา ริดใบออก ยอดมะยมอ่อนๆ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ แต่เราเคยทำคลิปไปแล้วล่ะ แต่ทีนี้เพื่อนใหม่ๆเข้ามาไง เราก็มาอัปเดตด้วยแล้วก็ทำให้ดูด้วยไง เห็นปะ เนี่ยตัดแค่นี้พอละ ให้เหลือแค่นี้ ดินอะไรก็ได้นะ อย่างที่บอกอะจิ้มเข้าไป กดให้ข้อจมหน่อย นี่นะ ของเรานี่ดินเก่า กดให้ข้อจมนะ กดดินให้แน่นๆ ดิน เห็นไหม อย่าให้มีอากาศเข้านะ คือ ตายมั่งเกิดมั่งไม่เป็นไร ทำใหม่ แต่ถ้ากดดินแน่นๆแบบนี้โอกาสรอดค่อนข้างที่จะสูง อย่าให้อากาศเข้านะ แบบนี้นะ แล้วหาแก้วมาครอบ ควบแน่นแบบนี้เอาแก้วครอบ แล้วเราจะเอาดินมาใส่ กลบ กลบบริเวณรอบๆเขาเนี่ย ไม่ให้อากาศเข้า แล้วก็รดน้ำ เนี่ยแบบเนี้ย นี่เราก็จะได้มะยมอีกหนึ่งต้น ทำให้ดู รดน้ำให้เขา รดน้ำเช้าเย็นได้นะ ไม่ต้องกลัวเขาเน่า แต่รดนิดๆให้มีความชื้น นี่ เอาดินใส่ข้างๆ ปิดขอบแก้วไม่ให้อากาศเข้า เนี่ยแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้ทำแบบนี้ เนี่ย หลายวันแล้วมั้ง ทำมาตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้รากเดินยังไม่รู้นี่เราก็ทำแบบที่เราทำแบบเมื่อกี้ไง ดินอะไรก็ได้แต่วัสดุปลูกของแต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะ อันนี้โตดีเหมือนกันนี่จากยอดนะเนี่ยจากยอด เราถึงบอกว่าวัสดุปลูกแต่ละที่ของคนไม่เหมือนกัน นี่เดี๋ยวเราจะดูซิว่ารากออกหรือยังประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็จะมี แบบรากออกมางอกเส้นสองเส้นนะมั้ง นี่นะเดี๋ยวเราจะลองดู แต่ จำไม่ได้อันนี้ ปักไว้นานยังไม่รู้ อึ๊บ อ๋อมีรากแล้ว เห็นไหม เขาจะมีรากงอกมาแล้ว โอเคเลยนะเนี่ยเราก็จะได้มะยมอีก สารพัด เยอะแยะไปเป็นลม จิ้มต่อไปปลูกไปก่อน เนี่ยรากรากเดินแบบนี้ละ ดินจะต้องทำให้เขาร่วนซุยนะ ทำยังไงให้ดินร่วนซุยอ่ะอัดน้ำหมักสิจ๊ะ เรามีน้ำหมักที่ทำไว้อะไรก็ได้นะ หรือถ้าใครไม่ได้ทำน้ำหมักแบบเรานะ ให้ใช้อะไรรู้ป่ะ ให้ใช้ปุ๋ยคอก มาใส่ ปุ๋ยคอกจะไปช่วยย่อยสลายดินให้ร่วนซุยได้เช่นกันนะ ส่วนเรานี่สารพัดน้ำหมักใครๆก็รู้ เพราะฉะนั้นเวลามีรากแบบนี้แล้วต้องทำให้ดินร่วนซุย รากจะเดินดีโตเร็วเนี่ยอย่างเงี้ยเราอัดน้ำหมักเข้าไปเนี่ยรากเดินดี รากจะเดินสะดวกเพราะว่าดินจะร่วนซุย ปลูกต่อปลูกต่อ อยากให้ทุกคนรู้ว่ายอดมะยม เขาสามารถตัดปักชำได้และติดดีด้วย เอาผสมให้หน่อยเลย อย่างเนี้ย แล้วจะเปิดฝาเปิดเปิดตอนไหน เปิดตอนนี้ก็ได้นะแต่ต้องเอาเขาไปเข้าร่มนะ รู้เปล่า เปิดแก้วเนี่ยเปิดแก้วพอมีรากแล้วเปิดแก้วเนี่ย เปิดแก้วได้แล้วนะแต่ต้องเอาเขาไปอยู่ในที่ร่มนะ อย่าพึ่งให้เขาโดนแดด เข้าใจป่ะ อย่าพึ่งให้เขาโดนแดดไปซุกๆไว้ในที่ร่มๆก่อน ห้ามโดนแดดเด็ดขาดเลยนะไม่งั้นเขาเฉา แต่เขาก็ไม่ตายนะถ้ามีรากอ่ะ เนี่ยเอาไปไว้ในที่ร่ม อย่าลืมว่าวัสดุปลูกมันแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ แล้วก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะกับพวกพืชเนี่ย เข้าใจไหมบางทีเราตัดกิ่งมาเนี่ยสมบูรณ์ทั้งหมดสิบกิ่งเลยนะดูแล้วสมบูรณ์นะแต่พอมาปักชำจริงๆติดห้ากิ่งก็มี เพราะฉะนั้นเอาแน่เอานอนไม่ได้เราจะไปบอกว่าปลูกแบบนี้ปลูกตามเราแล้วมันจะได้ติดร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นไปไม่ได้เลย ไอ้นี่ทำพร้อมกันน่าจะติดรากแล้วล่ะ นี่คิดว่าน่าจะติดรากแล้ว แกะดูเลยกันฮึบ อืม เอาเอาออกมาเอาออกมาทั้งหมดเลยอ่ะเห็นป่ะว่าเราจะใช้เอ่อ มะพร้าวสับรองกระถาง ทุกใบนะกระถางแบบนี้ดีดีเลยเนี่ยแบบเนี้ย รูระบายเยอะๆยิ่งดีเลยเห็นป่ะ เนี่ยแล้วเราก็ทุกกระถางจะมี มะพร้าวสับรองไว้ ตลอด เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเราจะทำ อ้าวเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นรากเดินไหม น่าจะประมาณสองสามอาทิตย์ได้ไหมนี่ รากเดินดีป่ะ เนี่ยแหละ เราถึงบอกว่า ใครที่บอกว่า มะยมอ่ะมันปักชำไม่ได้ ทำก่อนนะ ทำก่อนนะจ๊ะทุกคน ทำแล้วค่อยมามาบอก หรือไม่ เอ่ออาจจะ ปักแล้วไม่ติดไงก็เลยบอกว่าปักไม่ได้ ลองทำหลายๆครั้งดูนะ นี่อย่างเงี้ยติดรากแล้วเอาไปอยู่ในที่ร่ม เนี่ยเอาไปไว้ในที่ร่มได้ละ เปิดแก้วนะ เปิดเสร็จแล้วนะต้องเอาไปที่ร่ม อย่าให้โดนแดดเด็ดขาดเลย ให้เขาปรับสภาพก่อน บางคนน่ะต้นไม้อ่ะ เปิดแก้วได้ก็ตากแดดเลย เหี่ยวเฉาตาย เรียบร้อย เราก็จะมี อันเนี้ย มีอีกหลายต้นเลย นี่ก็ยอด กิ่งก็ติดแล้ว กิ่งเนี่ยไม่ต้องแกะให้ดูหรอก ยังไงก็ติด ดูความเขียว ความเจริญเติบโตของเขาก็รู้แล้ว เนี่ย มาอัปเดต มะยมให้ดูเฉยๆใจนางเหมือนดังทางรถ ช่างคดเหลือจากคะเน เจ็บปวดใจจัง ช้ำชอกใจจริงเจอผู้หญิงรวนเร ใจนางคล้ายทางรถเมล์รักง่ายถ่ายเท ไม่เห็นจริงถือว่ารูปสวยเล่นรักรวยยิ่ง ใจจริงอยู่ในนอนนาง ใจพี่นี่เปรียบดังรถ บรรทุกรักหนักเต็มหลังหนักจนยางแบนเล่นเลี้ยวตะบึง ค่อยถึงปลายทางวิ่งบนถนนใจของนางแสนคดตลอดทางไม่ตรงได้ หงายท้องความไป บุ้ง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 ด้วยใจยอดหญิงเร่รวน หญิงใดละแม้นใจเจ้าตรง อยู่ดงเขาป่านาสวนถึงจะยากจนพ้นถิ่นเจริญพี่ก็ขอเชิญชวน บูชารักเจ้านานวลแม้จวนสิ้นลม ไม่ขอห่าง ใช่ <laughs> ทุกอย่าง เออบุ๋ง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 เป็นไงล่ะ ช่องเนี้ยช่องเกษตร <laughs> ช่องเกษตรเกษตรสติไม่ดี <laughs> เกษตรอารมณ์ดีหรือสติไม่ดีก็ไม่รู้ โอเคเรียบร้อยแล้วนะเรามาอัปเดต ให้ดูว่าโอเค ยอดมะยมมีการเจริญเติบโตที่ดีมากๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจำเป็นจริงๆที่จะต้องให้ปุ๋ย น้ำหมัก ของเขาเนี่ยต้นไม้อย่างสม่ำเสมอเลย เห็นไหม ถ้าเราดูแลดีๆ เราก็จะมีพืชผัก ต้นไม้ ให้ กินตลอด ยอดมะยมเนี่ยเอาไปกินกับส้มตำลาบน้ำตกซุปหน่อไม้อย่างแซ่บเนี่ยเอาไปกินกับซกเล็ก <laughs> ใครกินเป็นไหมจ้าซกเล็กอ่ะ เออลาบสดๆนะลาบดิบๆอ่ะของมักนะจ๊ะทุกคน ให้ดูแค่นี้พอก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปทำงานงานเราเยอะมากเลย หลายๆคนเนี่ยภารกิจเยอะแยะมากมายเลยจะบอกให้ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานภารกิจหน้าที่การงานทำช่อง YouTube โอ้ย เยอะแยะตะแปะเป็นลม เพราะฉะนั้น เราก็ทำช่องของเราต่อไปเรื่อยๆนะ ขยันลงคลิปไปบ่อยๆไม่ต้องซีเรียส สักวันพวกเราจะมีรายได้ เป็นกอบเป็นกำพอสมควร นะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกคน เอ่อช่องแม่บีปลูกผักพี่พาสวนผักหน้าร้านทัชชาคนรักเกษตรคุณต้นเกษตรคุณต้นเกษตรมีความรู้เรื่องเกษตรเยอะดี อ่า แล้วก็ ปลูกพืชปลูกผักขายแหนแดงด้วยนะจ๊ะเข้าไปอุดหนุนคุณต้นเกษตรได้เลย แล้วก็เกษตรรักปลูก อืมป้าป้ามาละป้าป้าเก็บหาเก็บกระเจี๊ยบได้นะ หาเก็บกระเจี๊ยบได้นะป้าป้า ไปกินกับนี่ เอ่อกับเพรา หมูสับ เก็บพงเก็บผัก หันมายิ้มหน่อยป้า <laughs> เห็นไหมป้าป้าเราสุขภาพดีเพราะว่าอะไรเปล่าเพราะได้กินพวก เอ่อผักที่มันปลอดสารพิษอ่ะ เพราะฉะนั้นร่างกายป้าป้าเรานี่จะไม่มีสารพิษ อะไรที่แบบจะเติมเข้าไปได้อะ ตอนทำงานอ่ะไปกินนอกบ้านอ่ะยังไม่รู้เลยว่า เออป้าป้าเรากิน อาหารที่ มีสาร พิษเจือปนมั่งเปล่า นี่อยู่กับบ้านเนี่ย ชีวิตในวัยเกษียณ มีความสุข หลายคนน่ะที่เกษียณแล้วอ่ะออกมาทำสวนทำไร่เห็นไหม เห็นป่ะมีหลายคนนะที่เราไปดูหลายๆช่องอ่ะ เออชีวิตในวัยเกษียณนะเขาออกมาทำปลูกผักอย่างมีความสุขเลยเห็นแต่ละคนไหม สองตายายนะที่เป็นครูอ่ะเออ ก็พอเขาเกษียณเขามาปลูกผักปลูกพืชกินกันสองตายายน่ารักจริงๆเลยไปดูสิ หลายๆช่องอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามกาลเวลานะพวกเราเนาะ คือมันเป็นไปตามกาลเวลาชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงอย่างสม่ำเสมอ ดูรอบๆตัวเราใช่ไหมบ้านช่องรถรา อีกหน่อยพอเราหมดอายุขัยแล้วมันก็ ไม่มี เอ่อตกเป็นของลูกของหลานเหลนหลนเราละ เพราะฉะนั้น พยายามดูแลตัวเองให้แข็งแรง ที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่สุดท้ายแล้วพวกเราก็แก่เฒ่าชราอยู่ดีอะนะ ก็ให้มัน ชราช้าที่สุดเท่าที่ทำได้ไหนดูสิป้า โอ้โห นี่ป้าป้าเราเก็บกระเจี๊ยบได้ กิน เดี๋ยวป้าป้าตีกอล์ฟเปล่านี่
วันเสาร์
เอาวันเสาร์ใช่ไหมวันนี้วันเสาร์นี่ วันนี้วันเสาร์
ตีวันอังคารไง
อ๋อ แล้วก็เมื่อกี้ช่องอะไรนะที่เราบอกไปเมื่อกี้เดี๋ยวกันช่องเอ่อคุณ เอ่อเกษตรรักปลูกนะน้องโทนี่นะ นี่ก็ปลูกพืชผักแบบง่ายๆเหมือนกัน น้องโอนน้องโอนน้องโอนใจรักเกษตรนี่เด็กรุ่นใหม่มีเด็กรุ่นใหม่ๆนะหลายๆช่องนะ เอ่อมาทำเกษตร ปลอดสารเกษตรอินทรีย์กันเยอะมากเลยนะตอนนี้น้องโอนนี่เป็นเด็ก เอ่อนักเรียนม หกนะ ที่ ดูแล้วเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องมากๆสุดยอดมากนะนี่พี่ขอชื่นชมน้องโอน แล้วก็ สวนผักหลังบ้านตรีพงษ์ ไอ้น้องนานี่ต้องปรับปรุงแก้ไขเรื่องการทำคลิปนั้นเนี่ย ต้องต้องพยายามให้ดีที่สุดเลย พยายามแก้ไขอ่ะอันนี้ถ้าไม่รักก็ไม่บอก <laughs> ไม่รักก็ไม่พูด จริงๆพยายามแก้ไขให้ดีๆเลยนะ ยังไงช่องเกษตรช่องปลูกผักมันเป็นช่องที่แบบว่าไม่ต้องอะไรมากหรอกยอดวิวมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคือจะมีคนรักปลูกมาเจอพวกเรานี่แหละ นะ แล้วก็บ้านสวนชวนปลูกน้องแตน ค่อยๆทำไปน้องแตนนี่ก็ขยัน เอ่อ สวนน้อยร้อยเรื่องปลูกเอออันนี้น้องอิ๋ว ใครอีกบ้านเอ่อสวนบ้านลันดิน น้อยทำสวนเกษตรพาเพลิน เอ่อคุณหน่อยนะบ้านไร่วังพยอมนะนี่คุณหน่อยนี่เป็น อะไรที่ขยันมากนะ การลงคลิปบ่อยๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยสำหรับคนทำช่อง YouTube นะ แล้วสำหรับคนที่ทำช่องเกี่ยวกับพวกปลูกผักเนี่ย มีอะไรลงไปเรื่อยๆไม่ต้องไปสนใจยอดวิวเลยตอนนี้เอาคลิปให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วช่องมันจะลอยตัวพอช่องมาลอยตัวเสร็จแล้วจะมีคนมาเห็นเราเยอะมากโดยที่ไม่ต้องโปรโมทช่อง ส่วนถ้าเราจะโปรโปรโมทช่องนะเราต้องกลับเข้าไปหาเพื่อนๆทุกช่อง แต่ถ้าใครไม่อยากกลับเข้าไปหาเพื่อนทุกช่องก็กลับเข้าไปที่ช่องไหนด้วยป่ะในกลุ่มของเรา เราทำช่องอะไรทำช่องเกษตรเราต้องกลับเข้าไปหาคนที่ปลูกผักช่องเกษตร ทุกช่อง นั่นเป็นการโปรโมทช่องนะ เออถ้าเราไม่อยากเสียเงินแต่ถ้าอยากโตเร็วๆต้องใช้วิธีโปรโมทช่อง แล้วก็พิมพ์เข้าไปพิมพ์เข้าไปว่าโปรโมทช่อง ทีมงานโปรโมทช่องจะมีเยอะมากเลย ไปตกลงราคากันให้ดีๆอย่าไปเจอทีมงานเถื่อนก็แล้วกัน เออทีมเออมาเดี๋ยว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 มันเข้ามาด่า <laughs> ทีมงานเถื่อนก็ เอ่อที่ดีก็มีที่ไม่ดีก็เยอะนะ รับเงินเข้าไปแล้วไม่ทำงานก็มีนะไอ้พวกนี้น่าตี บางทีพอเขาไม่จ่ายเงินมันก็ไปถอนทรัพย์เขาออกอะ น่าตีจริงๆ อยากจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ให้ซื่อสัตย์ กับตัวเองนะ เหมือนที่เราทำปลูกผักเนี่ยถ้าเราทำปลูกผักแบบเกษตรอินทรีย์เราก็ต้องทำให้เขาเห็นว่าเราทำแบบอินทรีย์จริงๆทำแบบทำน้ำหมักทำนู่นทำนี่ให้เขาเห็นน่ะ ว่าเราทำแบบอินทรีย์จริงๆไม่ใช่เพราะว่าจบคลิปมันสาดปุ๋ยเคมีใส่อย่างเงี้ยไม่เอานะ <laughs> ไม่เอานะแบบนั้นนะ เออ ไม่อย่าอย่าไปทำแบบนั้นเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วก็ซื่อสัตย์กับคนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นอย่าหาทำ ของเรานี่อินทรีย์ล้วนๆต้องถามป๊าป๊าเราอ่ะป๊าป๊าเราไม่เคยเห็นเราใส่ปุ๋ยเคมีนะ จะเห็นเราทำปุ๋ยหมักตลอด เข้าใจใช่ไหม ทุกคนตอนนี้หลายช่องนะผ่านกฎแล้วนะคนที่ผ่านกฎแล้วให้สร้างอีกช่องนึงนะ หรือสร้างช่องแบบสองสามสี่เปิดทิ้งไว้ก่อนเลยอย่างที่เราบอกนะ เปิดเปิดทิ้งไว้ลงคลิปทิ้งไว้โดยไม่ต้องสนใจยอดวิว เปิดช่องทิ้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 งไว้ยิ่งไม่มีคนเห็นนี่ยิ่งลงแบบรัวๆได้เลย ก็แล้วแต่ว่า ใคร อันนี้เราพูดถึงช่องปลูกผักช่องเกษตรซึ่งเป็นช่องเจาะกลุ่มอยู่แล้วใครที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ก็เอาที่ถนัดเอาที่ชอบอ่ะมันจะทำได้ดีนะแล้วมันจะทำเพลินมากๆเลย นะจ๊ะทุกคน ฝากช่องหมดยังเมื่อกี้ ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเห่าห้าวหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน อุ้ยอย่าเพิ่งหาอ้วน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อีอีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา เราบอกแล้วเราทำคลิปเนี่ย ถ้ามีคนรอดูเราสองสามคนเราก็จะทำนะ นะจ๊ะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหมดแรงเนี่ยเนี่ยจนกว่าเราจะไม่มีแรงทำอ่ะจริงๆ จนกว่าแก่เฒ่าชราไม่มีเรี่ยวมีแรงเราก็จะนั่งนอนดูเลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดดูรุ่น รุ่นน้อง รุ่นลูกหลานเหลนโหลนเรา ปลูกผัก ดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะทุกๆคนพยายามอย่าให้ป่วยเด็ดขาด เพราะว่าโควิดเนี่ย มันมีลองโควิดใช่ไหม หลังจากป่วยอะที่ลงปอดแล้วเนี่ยมันจะทำให้ เรายังเหมือนคนป่วยอยู่เลยอะ เพื่อนเราเป็นอยู่นะ แล้วเราก็สูญเสียเพื่อนสูญเสียคนที่รู้จักไปอีกเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้จากโควิด ส่วนตัวเรากับเฮียเนี่ยป้องกันด้วยการกินอาหารเสริมวิตามินซี พวกวิตามินซีวิตามินดีซิงค์เนี่ยสามตัวเนี่ยเอาอยู่นะสามารถช่วยช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ถ้ามันติด มันก็จะแสดงอาการเหมือนเป็นหวัดธรรมดา เชื่อเราเหอะ ต้องหาอาหารเสริมกิน แต่ถ้าเราจะกินพวกอาหารเสริมพวกพืชผักต่างๆเนี่ยให้กินพวกพืชผักขมๆ เนี่ยเอาหนานเฉาเหวยเนี่ย ฟ้าทะลายโจรเนี่ย เนี่ยเด็ดยอดนะไปกินกับ อาหาร น้ำพริก ส้มตำลาบน้ำตกสุปหน่อไม้ จริงๆอ่ะ ถ้าใครมีกำลังทรัพย์ซื้อเถอะวิตามินซีอ่ะ เราอัด สองพัน มิลลิกรัมนะแต่จริงๆพวกอาหารเสริมเนี่ยเรากินมาตั้งแต่อายุยี่สิบเก้านะ เรากินมาตั้งแต่อายุยี่สิบเก้านะโดยเฉพาะวิตามินซีอ่ะจนถึงเนี่ยตอนเนี้ยแปดพฤศจิกาเราก็จะห้าสิบสี่เต็มแล้วนะ เรายังไม่เคยเป็นหวัดเลยเชื่อหรือไม่ ยังเก่งเราก็จะจามฮัดเชยมีน้ำมูกแค่นั้นเองแต่ไม่เคยเป็นไข้ไม่เคยตัวร้อนไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเพราะเป็นไข้หวัดนะ เออ เพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจในวิตามินซีอ่ะ มากๆจะกินของยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่สะดวกเลย เนี่ยเราให้ญาติพี่น้องของเราเนี่ยกินวิตามินซีหมดเลยทุกคนเลย เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเป็นอย่างดี จำเอาไว้ว่าวิตามินซีวิตามินดีและซิงค์สามตัวนี้เอาอยู่นะ แต่ถ้าใครจะป้องกันไปอีก ชั้นหนึ่ง กินสมุนไพร ก็ได้ นะจ๊ะทุกคน หาอาหารเสริมยี่ห้อดีๆหน่อย ร้านขายยาทำไมร้านขายยามีอาหารเสริมเยอะ เพราะกินแล้วได้ผลไงใช่ไหม กินแล้วได้ผลไงทำไมร้านขายยาเขา มีอาหารเสริมขายเยอะแยะแต่แป๊ะเป็นลมมากเลย ให้เห็นสังเกตได้ว่า ยี่ห้อหลายๆยี่ห้อ ที่ขึ้นอยู่ในเชลฟ์ของของร้านขายยา ให้ไปดูว่ามียี่ห้ออะไรบ้างพวกนั้นแหละ เป็นอาหารเสริมที่ได้มาตรฐาน ที่ทั่วโลกยอมรับและได้ผลเป็นอย่างดีนะจ๊ะทุกคนกินป้องกันไว้ก่อน ยิ่งอายุมากๆอย่างพวกเราเนี่ย ภูมิต้านทานมันก็จะต่ำ เพราะฉะนั้นเราก็เสริมไปด้วย พวกอาหารเสริม ออกกำลังกาย ออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์อย่างวัยเราบอกตรงนะ มันต้องเสริม จริงๆ ต้องเสริม เรามาบอกให้ทุกคนได้รู้ว่า ชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอน แต่ที่แน่นอนคือตายทุกคนสวัสดีค่ะคุณหมอ คุณหมอออกกำลังกายทุกวันขอบคุณค่ะ
เอ๊ะฉีดเข็มสองยังครับ
ยังค่ะคุณหมอวันวันที่สิบตุลาค่ะ
เฮ้ยเขาเลื่อนหรือเปล่า
อุ้ยไม่รู้คุณหมอช่วยเช็คหน่อย
ดูในแอปแอปแอปอะ
คุณหมอช่วยถามคุณลูกชายหน่อย
ดูให้นะครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าเขาเลื่อนเขาจะเลื่อนมาเร็วขึ้นนะ
อ๋อเหรอคะ
ครับเขาจะเลื่อนมาเร็วขึ้น
คุณหมอฝากด้วยนะคะ
ครับเดี๋ยวดูให้
ขอบคุณค่ะคุณหมอร้องเพลงเพราะมากจุจุ <laughs> รอฟังคุณหมอร้องเพลงนะจ๊ะทุกคน <laughs> ดูไหม คุณหมอในหมู่บ้านเราเอง คุณหมอเดินออกกำลังกายทุกวัน แล้วเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากมากถามว่าทำไมรู้อ่ะก็เราก็ส่งมาให้คุณหมอคุณหมอก็ส่งมาให้เราฟัง <laughs> เรามีคุณหมอไว้เป็นที่ปรึกษาหมู่บ้านเราคุณหมอเยอะเพราะฉะนั้นมีอะไรปรึกษาได้หมดอ่ะ นะ เรามีเพื่อนบ้านดี รอบหมู่บ้านเนี่ยดีหมดเลยทุกคนเลย นี่ถ้าหลังบ้านนะอย่างถ้าแม่น้องไอไอเอ่อรั้วต่ำๆนะป่านนี้ส่งของกินกันให้ทุกวันน่ะแต่นี่เราปีนไม่ไหว <laughs> เจ็บเข่า <laughs> ส่วนพี่หนุ่ยไม่ต้องห่วงทำกับข้าวกินทุกวันเลย <laughs> ไปแล้วดูแลสุขภาพด้วยจ้าทุกๆคน แค่นี้นะ